การทำนายดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการทำนายดวงของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง 12 ราศีอาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ และถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงของตัวเราแบบละเอียดจริงๆก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงได้ใน inbox ของเพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับสามารถที่จะเดินหน้าพัฒนาต่อไปได้มีอะไรก็แล้วแต่ตัวคุณเนี่ยสามารถประคับประคองสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีครับแต่มันก็ไม่ได้ดีแบบโอ้โหร่ำรวยเป็นเศรษฐีอะไรมากมายเพียงแต่ว่ามีเงินมีทองในระดับที่เราพึงพอใจตัวคุณเองอาจจะมีภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้านหรือช่วยดูแลคนรักของเราแต่เหมือนตัวคุณก็โอเคคุณมีความสุขในการดูแลคนรอบข้างเป็นอย่างดีเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวค่อนข้างดีเลยครับได้ไพ่พระประธานในโบสถ์เป็นไพ่แถวบนใบที่3ถือว่าได้เพื่อนดีเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรกันชักนำกันไปสู่หนทางที่ดีพาตัวเองให้เจริญขึ้นส่วนพ่อแม่หรือคนในครอบครัวถ้าใครกำลังป่วยอยู่ในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องดูแลกันใกล้ชิดเลย เพราะว่าไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แสงอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้รับการเอ็กซเรย์ หรือถ้าใครป่วยอยู่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับถ้าตั้งคำถามขึ้นมาว่าจะถูกผ่าตัดไหมไพ่แถวบนใบที่4ครับใบนี้เลยบอกว่ามีโอกาสมีเกณฑ์จะได้รับการผ่าตัดนะครับเพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับมีดแล้วก็มีการฉายแสงเอ็กซเรย์ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องของงานเป็นเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่เคยคิดวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะทำอันนี้ก็ได้ไพ่ถือเงินเป็นปึกเลยครับ ไม่มีอะไรที่จะต้องรอช้าแล้วครับคิดอะไรฝันอะไรไว้ลงมือทำได้เลยมีโอกาสจับเงินก้อนมีโอกาสร่ำรวยได้แต่ติดอยู่นิดนึงครับถ้าจะร่วมทำกับใครมีหุ้นส่วนต้องระวังให้ดีในเรื่องของผลประโยชน์เพราะว่าไพ่ข้างเคียงเนี่ยเป็นเรื่องของการหักหลังกันถ้าเป็นไปได้นะครับให้เราดูแลในเรื่องของเงินเรื่องผลประโยชน์ให้เราดูเองครับในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือนสถานการณ์ค่อนข้างดีครับทำงานด้วยความราบรื่นไม่ได้กดดันหรือว่าเคร่งเครียดอะไรมากนักเพื่อนร่วมงานก็รักใคร่กันดีประสานงานทำงานเป็นทีมได้ดีครับส่วนเรื่องงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีกิจการเป็นของตัวเองสิ่งที่กำลังทำอยู่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาครับเพราะว่าได้ไพ่รับมีดเป็นไพ่แถวกลางใบที่4เป็นงานที่จะต้องใช้ความพยายามใช้ความอุตสาหะใช้ความละเอียดอ่อนต้องใส่ใจมากๆถ้าทำตามนี้ได้นะครับประสบความสำเร็จแน่นอนความรักสำหรับคนที่มีคู่ได้ไพ่แถวล่างใบแรกเลยครับเป็นไพ่ภาพเด็กกำลังยืนอยู่บนทางแยกซ้ายขวาสำหรับใครที่กำลังมีปัญหานะครับเรื่องความรักเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกในใจว่าฉันอยากจะเดินออกมาแล้ว กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะคบกันต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ เหมือนกำลังสองจิตสองใจอยู่ เป็นเด็กที่กำลังยืนอยู่บนทางแยก แต่สำหรับใครที่ยังรักใคร่กันดีอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรไพ่ก็แนะนำว่าให้ชวนกันออกไปพักผ่อนหย่อนใจใช้เวลาร่วมกันนะครับ อาจจะไปเที่ยวไปเอาท์ดอร์ไปพักผ่อนต่างจังหวัด ให้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ความรักสำหรับคนโสดบอกได้เลยนะว่าความรักของคุณอาจจะเจอเซอร์ไพรส์คุณอาจเจอใครบางคนแบบไม่คาดฝัน หรือว่าเจอคนที่ตรงสเปคตรงใจ แล้วเขาเข้ามาจีบคุณเอง หรือมีโอกาสได้เจอกับใครบางคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง เพราะฉะนั้นเปิดหูเปิดตาไว้นะครับ ดูคนรอบตัวไว้ให้ดี ในเรื่องของโชคลาภถือว่ามีแบบ 50-50 ครับ เพราะว่าได้ไพ่แถวล่างใบที่ 5 เป็นภาพคนยืนอยู่ตรงกลาง มีคนเข้ามาหาทั้งซ้ายทั้งขวา ตีความโชคลาภที่มาแบบครึ่งๆกลางๆครับ ไม่ 100% แล้วไพ่ที่อยู่รอบข้างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกิเลสเรื่องของความมืดๆเทาๆ ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยถ้ามุ่งไปทางใต้ดินอาจจะถูกโฉลกมากกว่าครับ ส่วนดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า อาจจะมีความไม่พร้อมอยู่นะในตอนนี้อาจจะไม่ได้ในเร็ววันนี้ครับ แต่ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความเจริญก้าวหน้าได้ครับ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลา สิ่งที่จะต้องระวังนะครับ จะเป็นเรื่องของการทำผิดในเรื่องของความรัก อย่าทำผิดในเรื่องของความรักเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบกับทุกๆเรื่องของชีวิตเราเลย ในภาพรวมดวงชะตาของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ เป็นคนเก่งทีเดียว มีไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดได้ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจด้วย และที่สำคัญที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ เรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆครับ โปรเจกต์ที่เคยคิดไว้ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลย ได้เงินได้ทองแน่นอน แต่ระวังเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ ต้องคุมดีๆ แต่ถ้าคุณทำคนเดียว เริ่มต้นลุยด้วยตัวเอง ตั้งใจทำดีๆครับ มีโอกาสร่ำรวยได้เลยนะ หมอดูอินดี้การันตีครับ